สวัสดีครับ ก็มาพบกับมุมมองทางเทคนิคนะครับสำหรับภาพ Set Index นะครับก็การฟื้นตัวเนี่ยก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ เราจะเห็นว่าตอนกลางสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราคุยกันไปเรื่องของการทำ bullish divergence ใน RSI นะครับก็เกิดรอบของการฟื้นตัวขึ้นมานะครับแล้วก็ตอนวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ key สำคัญที่ผมกำลังมองอยู่เนี่ยคือเส้น SMA 20 วัน เส้นสีแดงเนี่ยนะครับ SMA 20 วัน เราจะเห็นว่าตอนที่มันขึ้นมา test เนี่ยขึ้นมา test รอบก่อนเนี่ยที่มันเกิด technical rebound จากตรงนี้นะครับขึ้นมา test SMA 20 วันในรอบก่อนเนี่ยราคาปิดเนี่ยมัน break out ไม่ได้นะครับคือจะเห็นว่าเนี่ยสมมุติเราซูมมาเนี่ย จะเห็นว่าราคาปิดเนี่ยต่ำกว่า SMA 20 ตลอด แต่ว่ารอบล่าสุดตอนวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยปิดเหนือ SMA 20 ละนะครับก็เลยทำให้ภาพของการฟื้นตัวของ Set Index เนี่ยมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับก็มองว่าสัปดาห์นี้มีโอกาสที่จะฟื้นตัวขึ้นไปได้ต่อนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้นิดนึงนะครับคือนอกจากเรื่องของการปิดเหนือเส้น 20 วันที่เป็นสัญญาณบวกเนี่ย อีกจุดหนึ่งนะครับที่อยากให้ดูกันเนี่ยก็คือเรื่องของ sentiment indicator นะครับจะเห็นว่าตอนนี้ sentiment indicator เนี่ยทั้ง set ทั้งตัวของ future เนี่ยถือว่าเป็นบวกทั้งคู่นะครับเรามาดู sentiment indicator ของ set ก่อนจะเห็นว่าเส้นสีเขียวเนี่ยอยู่เกิน 70 นะครับก็คือต่างชาติ bullish นะครับในขณะที่รายย่อยนะครับต่ำกว่า 30 นะครับก็คือรายย่อย bearish นะครับอันนี้ก็คือเราชอบนะครับต่างชาติ bull นะครับรายย่อย bear อันนี้คือของ Set Index แล้วถ้าเกิดเรามามองในตัวของ Set 50 Index Future เนี่ยได้ภาพเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับก็คือฝั่งของต่างชาติเนี่ย bull นะครับรายย่อยเนี่ย bear นะครับก็เลยมองว่าภาพ Set Index เนี่ยยังมีโอกาสที่จะฟื้นตัวได้ต่อในสัปดาห์นี้นะครับเดี๋ยวมาดูในกราฟราย 30 นาทีกันเพิ่มเติมในตัวของ detail นิดหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคนี่ก็เป็นกราฟราย 30 นาทีนะครับสำหรับกราฟราย 30 นาทีเนี่ย ตอนปลายสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยจุดที่เราคุยกันก็คือแถวนี้นะครับที่เราบอกว่าโอเคมันน่าจะเป็นการย่อแล้วก็ขึ้นต่อเพราะว่าจะรอให้ SMA 20 เนี่ยตัดเหนือ SMA 200 นะครับตอนนี้ก็มีการเกิด Golden Cross ขึ้นมาแล้วนะครับก็ทำให้ภาพราย 30 นาทีเนี่ยก็เป็นสัญญาณบวกเช่นเดียวกันนะครับสำหรับแนวต้านนะครับเราอาจจะมองแถวประมาณ 1316 ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ประมาณ 1324 เนี่ยก็จะเป็นแนวต้านถัดไปนะครับส่วนโซนแนวรับนะครับก็ประมาณ 1304 1305 นะครับอาจจะมี มีสัญญาณรบกวนบ้างนิดหน่อยนะครับก็คือภาพรายวันเนี่ยมันบวกชัดนะครับแต่ในกราฟราย 30 นาทีเนี่ยมันอาจจะมีลักษณะของ bearish divergence เนี่ยกดดันอยู่บ้างนะครับแต่โดยรวมเนี่ยถ้ามันย่อจาก divergence เนี่ยผมก็ยังมองว่าเป็นการย่อเพื่อขึ้นอยู่สำหรับตัวของ Set Index นะครับ มาที่ภาพของ Set 50 Index Future Series U นะครับสำหรับตัวของ Series U เนี่ยเรามีการเปิด long ไว้ที่จุด bottom เลยนะครับแถวประมาณช่วง 794 นะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาประมาณ 810 ละนะครับเราก็ยังให้ถือต่อนะครับเราก็ยังคาดหวังการขึ้นไปปิด gap ประมาณช่วงนี้นะครับประมาณ 814 815 เนี่ยอันนี้คือจุดในการ take profit นะครับคือถ้าเกิดขึ้นไปถึงเนี่ยแล้วตัว RSI เป็น divergence ด้วยเนี่ยนะครับดังนั้นตรงแถวเนี้ยจะยิ่งเป็นการ confirm ว่าควรจะต้อง take profit ก่อนเพราะว่าถ้าเกิดขึ้นไปถึงจริงเนี่ยจาก bottom เนี่ยขึ้นมาก็เกือบเกือบ 20 จุดละ ในตัวของ Set 50 Index Future นะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีเนี่ยวันนี้มันคงผมคิดว่า Future มันคงหาจังหวะเล่นไม่ได้นะครับอย่างวันศุกร์เนี่ยเรายังพอให้เล่นได้เพราะว่าตอนนี้มันย่อมาเนี่ยก็เน้นย่อแล้วก็ซื้อแต่ตรงนี้ มันห่างจากตัวเส้น SMA 200 นะครับผมก็เลยคิดว่า รอจังหวะย่อเนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะครับสำหรับตัวของ Future ดังนั้นอาจจะเหมาะคนที่มีอยู่แล้วมากกว่าในการถือ Let Profit Run นะครับ มาที่ตัวของราคาทองคำนะครับสำหรับทองคำเนี่ยก็ขึ้นได้ดีเลยในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ key สำคัญที่เราเน้นกันไปในสัปดาห์ที่แล้วก็คือว่า pattern สามเหลี่ยมนะครับจะเป็นตัวกำหนดทิศทางของสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็มีการ breakout แถวประมาณช่วงวันประมาณวันพุธนะครับที่มีการเบรกตรงนี้ขึ้นไปนะครับผ่าน 2,340 นะครับก็ทำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นนะครับแต่การขึ้นเนี่ยเราก็ไม่ได้ bullish มากนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าภาพใหญ่เนี่ย มันยังเป็น sideway อยู่ดังนั้นเวลามันขึ้นมาเนี่ยใกล้ๆนะครับใกล้ๆตรง 2,400 เนี่ยนะครับเรามองเป็นโซนในการขายมากกว่าโซนในการจะ ซื้อเพิ่มนะครับแล้วก็วันศุกร์ที่ผ่านมาจริงๆก็ถ้าเกิดเราดู action ในกราฟราย 60 นาทีเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างจะผันผวนเลยนะครับตอนช่วงประกาศ non farm payroll เนี่ยนะครับมีจังหวะที่ย่อลงมาก่อนด้วยซ้ำนะใครเฝ้าหน้าจอเนี่ยจะได้ซื้อแนวรับพอดีเลยเพราะมันแถว 2350 เนี่ยเราจะเห็นว่ามันคือโซนแนวรับถอยลงมาแตะปุ๊บนะครับก็ rebound กลับขึ้นไปในตัวของราคาทองคำนะครับ สำหรับราคาน้ำมันดิบใน SMEX นะครับตอนนี้ก็ย่อบ้างแต่โดยรวมเราก็ยังคิดว่าเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่ออยู่นะครับสัญญาณบวกก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับก็คือ Golden Cross ระหว่างเส้น 20 กับเส้น 200 สำหรับตัวของ ราคาน้ำมันนะครับ ส่วนค่าเงินบาทนะครับถ้าเกิดใคร short ด้านบนเนี่ยประมาณ 36.9 ถึง 37 เนี่ยให้มาปิด short นะครับแถวประมาณช่วง 36.4 หรือ 36.3 นะครับเพราะว่าภาพใหญ่ของเงินบาทตอนนี้ มันก็เป็นภาพของการแกว่ง sideway นะครับดังนั้น short ด้านบนแล้วก็ลงมาด้านล่างก็หาจังหวะปิดเอานะครับ ส่วนค่าเงินยูโรนะครับค่าเงินยูโรก็พยายามยืนเหนือเส้น SMA 200 นะครับแต่โดยรวมเราก็ยังไม่ได้bullish ขนาดนั้นนะครับเพราะอย่าลืมว่า SMA 20 เนี่ยยังตัดขึ้นเหนือ SMA 200 ไม่ได้ดังนั้นที่มันขึ้นมายืนเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อย ยังแบบไม่ได้ชัดมากว่ามันจะเป็นการ break จริงหรือว่า break หลอกนะดังนั้นก็อาจจะต้องรอดูไปก่อนสำหรับค่าเงินยูโรนะครับ ส่วนค่าเงินเยนนะครับ key สำคัญเรายัง mark ไว้ตรงนี้เหมือนเดิมก็คือ high ของวันที่ 29 เมษายนนะครับถ้าเกิดต่ำกว่า 160.2 เนี่ยซึ่งเป็น high ตรงนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นจังหวะ short USD JPY ได้เพราะว่าจะทำให้ไอการ break out ขึ้นไปเนี่ยเป็น false break นะครับลองมาดูในกราฟรายสัปดาห์นิดหนึ่งนะครับนี่เราจะเห็นว่ากราฟรายสัปดาห์เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ candlestick สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันเริ่มเป็น doji นะครับดังนั้นถ้าเกิดมันหลุดต่ำกว่าตรงนี้นะครับก็จะเป็นการ confirm ภาพเชิงลบสำหรับ USD JPY นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาที่ ภาพของ Sector Rotation กันนิดหนึ่งนะครับสำหรับภาพของ Sector Rotation นะครับกลุ่มที่รอจะเข้ามาในโซนของ Leading เนี่ยจะมีตัวของ Media นะครับกับกลุ่มของ Commerce นะครับPackaging นะครับอาจจะพักตัวนะจะเห็นว่า Packaging เนี่ยกำลังจะวนเข้ามาในโซนของ Lagging นะครับ Auto นะครับก็ลงมา Lagging อีกครั้งหนึ่งนะครับ Finance ก็ยัง Lagging อยู่นะครับ เดี๋ยวผมขอกลับไปที่ตัว Market Breadth นิดนึงนะครับสำหรับ Market Breadth ช่วงนี้เนี่ยก็เริ่มดีขึ้นนะครับ เรามาสังเกตตัวกรอบบนนะครับกรอบบนเนี่ยคือ Market Breadth ระยะสั้นคือ เส้นสีฟ้าคือ New High 4 สัปดาห์เส้นสีส้มคือ New Low ในรอบ4 สัปดาห์นะครับจะเห็นว่าในปีนี้นะครับจะเห็นว่าในปีนี้ส่วนใหญ่เนี่ยเส้นสีส้มก็อยู่สูงกว่าเส้นสีฟ้าแหละนะครับเพราะ New Low ก็เยอะกว่า New High แต่ว่าตอนนี้นะครับ New High เนี่ยก็เริ่มมีการฟื้นตัวขึ้นมาในขณะที่ New Low เริ่มปรับตัวลดลงดังนั้นถ้าเกิดรอบนี้เนี่ย ตัวเลขของเส้นสีฟ้าเนี่ยแซงเส้นสีส้มขึ้นไปได้เนี่ยนะครับก็จะเป็นการช่วย confirm สัญญาณบวกของ Set Index ได้ด้วยนะครับตอนนี้เท่ากันพอดีนะครับที่ 11.35 สำหรับตัวของ Set Index นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาที่หุ้นแนะนำดีกว่านะครับสำหรับช่วงนี้นะครับก็เป็นลักษณะคล้ายๆเดิมแหละนะครับก็พยายามเล่นหุ้นที่มีการเกิดมี reversion หรือว่าเกิดพวก bullish divergence ที่ด้านล่างหรือเป็นพวก pattern แล้วก็มีการ break out นะครับนี่จะเป็น key หลักในการเล่นในช่วงนี้นะครับสำหรับตัวแรกเนี่ยเป็นตัวของ mean reversion นะครับก็คือตัวของ IVL นะครับ IVL ก็ทดสอบ low เดิมนะครับจะเห็นว่าทดสอบ low เดิม RSI ยกขึ้นชัดเจนนะครับเป็น bullish divergence ดังนั้นแถวช่วง 19.1 ก็จะเป็นจังหวะซื้อ stop loss ถ้าต่ำกว่า low เดิมที่ 18.7 เป้าหมายคือ 19.9 แล้วก็ 20.5 สำหรับ IVL นะครับ สำหรับตัวที่2นะครับจะเป็นลักษณะของ pattern สามเหลี่ยมนะครับแต่เป็นสามเหลี่ยมแบบเล็กๆนะครับไม่ได้สามเหลี่ยมใหญ่มากคือ SCC นะครับ pattern จะเป็น Symmetrical triangle นะครับแล้วก็มีการเบรกขึ้นไปได้ตอนวันศุกร์ที่ผ่านมา การ break out เนี่ยยังเป็นการปิดเหนือเส้น SMA 20 ด้วยนะครับ ก็เลยเป็นสัญญาณบวกอย่างน้อยก็ในระยะสั้นนะครับ เป้าหมายคือ 232 แล้วก็ 237 แนวรับ 226 นะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า 223 ถัดมาเป็นตัวของ BAM นะครับสำหรับ BAM ก็ไม่ได้แนะนำกันมานานเลยนะตั้งแต่หลุดเส้น 200 วันเนี่ยมันก็ซึมลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ คือเวลาเราเห็นหุ้นที่แบบหลุดเส้น 200 วันลงมาเนี่ย จุดที่เราต้องการก็คือการทำ bullish divergence ให้ได้ก่อนนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ย BAM เนี่ยก็ถือว่าเกิด bullish divergence ขึ้นมาแล้วนะครับ candlestick วันศุกร์ก็กลับตัวค่อนข้างดีนะครับ อย่างน้อยมันก็น่าจะมีรอบ technical rebound กลับมาหาเส้นค่าเฉลี่ย 20 วันที่ 7.7 นะครับ แนวรับคือ 7.35 stop loss ถ้าต่ำกว่า 7.15 สำหรับตัวของ BAM นะครับ สำหรับหุ้นนอกเซ็ตร้อยนะครับ วันนี้จะเป็นแนว breakout 2 ตัวในหุ้นนอกเซ็ตร้อยนะครับ ตัวแรกคือ auction นะครับสำหรับ auction เนี่ย pattern ที่มันฟอร์มตัวเนี่ยคือสามเหลี่ยมนะครับ เป็น symmetrical triangle นะครับ แล้วก็มีการ break out ออกจาก symmetrical triangle ในฝั่งด้านบนนะครับ ก็เป็นจังหวะ follow buy ได้ เป้าหมายคือเส้น 200 วันก่อนนะครับ ประมาณ 10.3 นะครับ แล้วถ้าผ่านไปได้ก็ค่อยไปมองแถว 10.6 สำหรับตัว auction แนวรับคือ 9.9 stop loss ถ้าต่ำกว่า 9.6 สำหรับ auction นะครับ ถัดมาเป็นตัวของศรีไทยนะครับ ศรีไทยซูเปอร์แวร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ค่อนข้าง จะแข็งแกร่งเลยนะครับ เพราะว่าแนวโน้มเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยที่ขึ้นมาเนี่ยเป็น pattern นี้นะครับ descending triangle break นะครับ break ตรงนี้ก็ปรับตัวขึ้นมา ขึ้นมาเสร็จนะครับ ก็มา form pattern ต่อแถวช่วงด้านบนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ascending ละนะครับ เป็น ascending triangle ละ มีการเบรกนะครับ เราก็มองขึ้นต่อสำหรับศรีไทย แนวรับ 1.4 stop loss ถ้าต่ำกว่า 1.36 เป้าหมายคือ 1.49 แล้วก็ 1.54 สำหรับตัวของศรีไทยนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยตัว mean reversion ในหุ้นนอกเซ็ตร้อยคือตัวของ Logiukis นะครับสำหรับ Logiukis ก็จะเห็นว่า แนวรับเดิมเนี่ยก็ยืนได้นะครับ ส่วน RSI ก็ยกขึ้นชัดเจน เพราะรอบที่แล้วเนี่ย RSI ต่ำกว่า 30 แต่รอบนี้เนี่ยเหนือเขต 30 นะครับ คือไม่ได้ลงมา oversold ละนะครับ ก็เป็น divergence ดังนั้นตัว KISS ก็มีโอกาสจะเกิด technical rebound แนวรับนะครับ 4.32 นะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า 4.22 นะครับ เป้าหมายคือ 4.5 นะครับ แล้วก็ 4.64 สำหรับตัวของ KISS นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวถัดมาเราก็มาที่ตัวของคำถามกันนะครับสำหรับตัว คำถามตัวแรกนะครับ เป็นตัวของ Advice นะครับ เป็นตัวของ Advice สำหรับตัวของ Advice นะครับเรามองบวกนะ pattern ค่อนข้างดีเลยนะครับเนี่ยจะเห็นว่าตอนนี้ Advice เนี่ยมี pattern ละนะครับคือ descending triangle นะครับแล้วก็มีการ break out ขึ้นมานะครับสำหรับตัว Advice นะครับเป้าหมายก็แถวประมาณ 4.68 ถึงประมาณช่วง 4.86 นะถ้าเล่นก็เล่นแถวนี้ได้นะ 4.4 แล้ววาง stop loss แถวประมาณ 4.2 สำหรับตัว Advice กราฟก็ค่อนข้างจะสวยเลยนะครับสำหรับ Advice ถัดมาเป็นตัวของ HANA นะครับสำหรับ HANA เนี่ย จุดนี้เราคงไม่ได้ bullish มากนะครับอย่าลืมว่าตัว HANA เนี่ยโอเคแนวโน้มเป็น sideway up ละแต่เวลาซื้อเนี่ยมันต้องซื้อแถวๆเส้น 20 วันนะครับจะเห็นว่าแถวเส้น 20 วันเนี่ยจะเป็นจังหวะซื้อที่ดีนะครับแต่เวลาปรับตัวขึ้นไปเนี่ยเราก็จะมองแถว 50เนี่ยหรือประมาณ 51เนี่ยเป็นแนวต้านนะครับอาจจะเหมาะคนที่มีแล้วนะครับแล้วรอไปขายตามแนวต้านก่อนแล้วเดี๋ยวเวลาย่อกลับมาใหม่ค่อยเล่นใหม่สำหรับตัวของHANA นะครับ สำหรับตัวของRCL ก็ยังมองเหมือนเดิมนะครับก็เรายังใช้กรอบ sideway ตรงนี้อยู่ วันศุกร์ที่ผ่านมาจริงเริ่มลงมาใกล้กรอบล่างนะครับถ้าเกิดจะซื้อเก็งกำไร RCL เนี่ยก็แถวประมาณ25 25 ต้นๆเนี่ยก็ซื้อได้นะครับเพราะว่าแนวโน้มมันเป็น sideway แล้วตอนนี้ลงมาใกล้ๆกรอบล่างนะครับ ถัดมาเป็นตัวของ STA นะครับถ้าเกิดจะสะสม STA เนี่ยก็ควรจะประมาณแถวๆนี้แหละนะครับคือสะสมเนี่ยมันจะตอบง่ายกว่าเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องหาจุดซื้อขายที่มันแบบเป๊ะๆนะครับก็จะเห็นว่าโซนตรงนี้มันคือโซนของ gap นะครับดังนั้นแถวนี้ก็เป็นจุดในการสะสมได้ละสำหรับตัวของ STA นะครับ มาที่ตัวของ Gable นะครับสำหรับ Gable ก็เข้าสู่รอบของ Technical Rebound นะครับเราคุยไปวันศุกร์ว่าเกิด Divergence ตอนนี้ก็ปรับตัวขึ้นเป้าหมายคือเส้น 20 วันนะประมาณ 3.86 ดังนั้นใครไม่ได้ซื้อตอนแถววันศุกร์มาเนี่ยตรงนี้ upside จะน้อยไปนิดหนึ่งนะครับก็อาจจะ เล่นตามไม่ทันนะครับ สำหรับ EGCO ยังซื้อได้นะครับ EGCO เนี่ยเราก็มองเป็นการกลับตัวเหมือนกันเพราะว่ารอบล่าสุดเนี่ย rebound ขึ้นจาก Divergence นะครับแล้วก็มายืนแถวเส้น 20 วันได้เนี่ยมันก็เลยทำให้ตรงนี้เป็นการยก low ที่สูงขึ้นและแถวนี้ก็ยังเป็นโซนแนวรับอยู่นะครับประมาณ 102 103 ก็ยังซื้อได้สำหรับตัวของ EGCO นะครับเป้าหมายเนี่ยจะมาแถวประมาณ108 110สำหรับ EGCO นะครับแนวโน้มดีขึ้นนะครับเริ่มเราคิดว่าเริ่มมีการยก low ที่สูงขึ้นละนะครับส่วน SCGP นะครับ SCGP ตอนนี้มันยังไม่ได้แบบมีจุดในการเข้าซื้อแบบชัดๆนะครับอาจจะต้องรอไปก่อนนะครับผมว่า SCGP เนี่ยเราอยากรอให้มันเกิด Golden Cross ไปก่อนมากกว่านะครับคือถอยลงมาตรงเนี้ยมันก็ยังไม่ได้น่าซื้อมากเพราะว่าอย่าลืมว่ามันเป็น sideway อย่างเงี้ยนะครับแล้วมันไหลลงมาแรงๆเนี่ยนะครับ sideway แล้วมันไหลลงมาแรงๆเนี่ยมันก็เลยทำให้ SCGP เนี่ยยังไม่ได้มีจังหวะแบบเป็นสัญญาณในการเข้าซื้อนะครับ สำหรับตัวของ บ้านปูนะครับ สำหรับบ้านปูเนี่ยก็เป็นหุ้นที่เราแนะนำไปแล้วในตอนปลายสัปดาห์ที่แล้วนะที่เราบอกว่า pattern เนี่ยเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยชัดเจนเลยนะครับก็ให้เก็งกำไรไปสำหรับตัวของบ้านปูแล้วจะถัวก็ถัวได้ด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นการเบรกสามเหลี่ยมมันไม่ใช่ divergence นะครับก็แนวรับยังแถวเดิมประมาณ5บาทนะครับเราก็มองขึ้นต่อแหละนะครับแต่ว่า detail เราก็เอาเดี๋ยวขึ้นไปเลยหรืออาจจะมีจังหวะ pull back แล้วขึ้นก็ได้นะครับแต่โดยรวมบ้านปูก็มองเป็นการฟื้นตัวนะครับ ส่วน MTC นะครับ MTC ตอนนี้ก็อยู่แถวๆเส้น200วันนะครับ ถ้าจะรับแต่ประมาณ 39 40เนี่ยรับได้ไหมก็ถ้าเกิดลงมาถึงก็รับได้แหละนะครับแต่ตรงนี้มันก้ำกึ่งแถวเส้น200วันอยู่ผมก็เลยยังไม่ได้ชอบมากสำหรับ MTC นะครับ ส่วนตัวของ CPF นะครับแนวรับแนวต้านนะครับ CPF เนี่ยถ้าเราเล่นเนี่ยเราก็ต้องมองประมาณนี้นะครับว่า มันมีแนวต้านเดิมเนี่ยที่มันเบรกขึ้นมาดังนั้นแนวรับมันคือที่แนวต้านเดิมนะครับก็คือประมาณ 23.2 จะเป็นแนวรับนะครับส่วนแนวต้านถัดไปเนี่ยสมมุติถ้ามันเบรกแล้วมันยืนได้จริงๆเนี่ยนะครับเราก็ต้องถอยมาดูว่าแนวต้านถัดไปเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับก็คงไปมองแถวประมาณใกล้ๆตรง24ปลายๆเลยนะ 24.7 24 ประมาณใกล้ๆ25นะครับเลขกลมๆก็โมเมนตัมโดยรวมค่อนข้างจะเป็นบวกอยู่สำหรับตัวของ CPF นะครับ สำหรับ YGG นะครับตัวนี้คอมเมนต์ยากนะเพราะว่ากราฟมันวิ่งแบบ ค่อนข้างจะผันผวนรุนแรงนะแต่เชิงเทคนิคเนี่ยเราก็ถือว่าต้องยอมพลาดไปนะเพราะว่ามันไม่ได้มี divergence นะครับดังนั้นเวลามัน rebound กลับขึ้นมาเนี่ยนะครับเราก็คงไม่แนะนำในการแบบไป ไล่ตามเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดมองภาพเนี่ยโอเคอาจจะขึ้นมาปิด gap ก็ได้นะครับแต่ว่าโดยรวมเนี่ยไล่ซื้อตามเนี่ยผมคิดว่า risk reward มันอาจจะไม่ได้สำหรับตัวของ YGG นะครับส่วน GPSC อันนี้เล่นตามคอนเซปต์เลยนะครับหุ้นที่แบบอยู่ที่ low เดิมแล้ว RSI เกิด divergence เนี่ยแถวเนี้ยก็ซื้อเก็งกำไรได้เลยสำหรับ GPSC นะครับอันนี้จะเป็นสไตล์ที่เล่นง่ายสุดในช่วงนี้ละนะครับคือ low เดิมยืนไม่หลุดนะครับเกิด divergence นะครับ สำหรับ EA เนี่ยนะครับ EA เนี่ยผมว่ามันยังเล่นง่ายกว่า YGG นะครับอย่างตอนวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยที่เราให้ดูไปเนี่ยในกราฟราย30 นาทีเนี่ยที่เราบอกว่าโอเคถ้าเกิดใครจะแบบ สายซิ่งจริงๆเนี่ยจะเก็งกำไร EA เนี่ยให้ตี pattern นี้ไว้เลยนะครับคือ pattern ของสามเหลี่ยมนะครับก็คือลักษณะของ symmetrical triangle นะครับแต่การเล่นจริงมันก็ไม่ได้ง่ายมากเพราะว่าตอนแรกเนี่ยสังเกตว่าไอ้แท่งแรกของเปิดมาเนี่ยจะเห็นว่ามันแกล้งเหมือนว่าจะหลุดหลอกก่อนเห็นไหมครับสังเกตว่าแกล้งเหมือนจะหลุดหลอกก่อนแต่สุดท้ายราคาปิดมันไม่หลุดแล้วมันก็ขึ้นมาเบรกด้านบนเนี่ยนะครับดังนั้นจุดซื้อเนี่ยของ EA เนี่ยมันต้องซื้อตอนเบรกสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับทำให้ EA เนี่ยขึ้นมาแรงตอนวันศุกร์เพราะการเบรกสามเหลี่ยมแต่ถ้าเกิดคนไม่มีเนี่ยมาซื้อตามแถวเนี้ยนะครับผมว่าก็จะช้าไปแล้วนะครับดังนั้นพวกหุ้นที่ผันผวนสูงๆเนี่ยพยายามเลือกจุดที่มันได้เปรียบจริงๆนะครับคือมันอาจจะทำแบบเราเห็น bid offer ที่เคลื่อนไหวบ่อยๆเคลื่อนไหวเร็วๆเนี่ยเราอาจจะอยากจอยกับมันนะครับแต่ประเด็นคือผมคิดว่า เราก็ต้องหาจุดซื้อที่มันได้เปรียบแหละนะครับ EA ตรงนี้ก็ขึ้นมาเยอะไปแล้วนะครับตรงนี้หาจุดซื้อจุดขายจุด stop loss ไม่ได้ละนะครับเพราะมันผ่านการเบรกสามเหลี่ยมมาแล้วนะครับ มาที่ ไทยรับเบอร์นะครับสำหรับไทยรับเบอร์ผมว่าเก็งกำไรได้นะครับพวกนี้เล่นง่ายนะครับพวกหุ้นที่แบบลงมาแถว low เดิมเนี่ยแล้วมันมีพวก divergence อยู่เนี่ยก็เก็งกำไรแถวนี้ไปเลยนะครับ 1.2 ก็เป็นแนวรับไปเลย stop loss ได้ต่ำกว่า 1.16 นะครับเป้าหมายเนี่ยประมาณ 1.3 ถึง 1.34 นะครับเนี่ยคือเป็นตอนนี้ RSI divergence เนี่ยคือท่าง่ายสุดละสำหรับการเล่นหุ้นในช่วงนี้นะครับ ดู silver นิดนึงแล้วกันนะครับเราคุยทองคำไปแล้วนะครับสำหรับตัวของ silver เนี่ยกับทองคำเนี่ยจริงมันก็คล้ายๆกันแหละนะครับก็คือเป็น pattern สามเหลี่ยมแล้วก็เบรกขึ้นมาแต่ในภาพใหญ่เนี่ยมันก็ยังเป็น sideway อยู่ดังนั้นเราก็คิดว่าไม่ควรจะไปไล่ตามที่โซนด้านบนสำหรับ silver นะครับถ้าย่อมาเนี่ยค่อยหาจังหวะเล่นในตัวของ silver นะครับ มาที่ตัวของ Ditto นะครับก็ Ditto ก็มีการเกิด divergence แหละนะครับเอ๊ะแป๊บหนึ่งผมขอเช็คนิดนึงว่ามันเกิดหรือเปล่านะครับ โอเคเกิดนะครับเนี่ยจะเห็นว่าเวลาเรา mark ตัว horizontal line เนี่ยนะครับถ้ามันไม่ได้ต่ำกว่าเดิมเนี่ยอันนี้เกิด divergence นะครับแต่ประเด็นคือ Ditto เนี่ยมัน rebound ถึงเป้าหมายแล้วนะครับเวลาเราดู divergence เนี่ยเราจะมองเป้าหมายคือเส้น 20 ดังนั้นเวลาเราเห็น divergence แต่ชนเส้น 20 ละแปลว่าชนเป้าหมายไปละสำหรับ Ditto ดังนั้นรับไม่ได้นะครับ มาที่ตัวของดูโฮมนะครับดูโฮมฟื้นแรงเลยตอนวัน ศุกร์ที่ผ่านมาแต่ตัวนี้ผมยังไม่ bullish นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่ามันยังไม่ผ่านเส้น 200 วันนะครับก็ถึงผ่านเนี่ยเส้น 20 ก็ตัดขึ้นไม่ทันนะครับผมเลยคิดว่าตัวของดูโฮมเนี่ยยังไม่ได้ bullish มากนะครับต้องรอดูไปก่อนนะครับ มาดูที่ตัวของ KCE นะครับก็ถือว่าขึ้นได้แรงเลยนะครับตอนวันศุกร์จริงๆคำถามกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์มาก็เยอะเหมือนกันนะครับที่เราบอกว่าตัวที่เราชอบมากสุดเนี่ยมันคือ KCE นะครับเพราะว่า KCE เนี่ย pattern มันชัดนะครับเพราะว่ามันวิ่งตามกรอบ Up 10 Channel แต่กรอบล่างนะครับก็เป้าหมาย กรอบบนก็ตอนนี้ขึ้นมาชนกรอบบนละ gap ก็ปิดละนะครับ 46.5 ตรงนี้เส้น 200 เนี่ยหรือกรอบบนเนี่ยก็คือโซนของแนวต้านละสำหรับ KCE นะครับถามว่าราคาเนี่ยจะไปต่อถึงไหนโอเคถ้าเกิดมันเบรกได้เนี่ยจะขึ้นไปแถวประมาณ 48 อย่างเงี้ยได้แต่ผมคิดว่าถึงเบรกไปเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นการเบรกทีเดียวมันน่าจะเป็นการเบรกแล้วแบบย่อก่อนมากกว่าสำหรับ KCE นะครับ สำหรับ TFEX เนี่ยวันนี้คือยังไงผมก็ไม่แนะนำซื้อตามอยู่แล้วนะครับคือมันเลยจุดซื้อไปเยอะมากแล้วนะครับคือวันนี้ไม่ได้มีเงื่อนไขของการเล่นแบบ follow buy เลยสำหรับตัวของ TFEX นะครับ มาที่ตัวของ BSRC นะครับ BSRC ก็มองง่ายๆแหละนะครับก็แนวโน้มเป็น sideway แบบนี้นะครับถ้าเกิดเบรกด้านบนเนี่ยผ่าน 9.4 ก็จะเป็นจังหวะเข้าซื้อถ้าเกิดจะเริ่มแบบทยอยสะสมก่อนอาจจะซื้อ 9 บาททีนึงก่อนก็ได้นะครับแล้วแบบถ้าเกิดผ่าน 9.4 ค่อยซื้อเพิ่มก็ได้สำหรับตัวของ BSRC นะครับเมื่อกี้ผมลืมคุยแนวต้านบ้านปูไปจริง pattern เวลาเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยจริงผมมองไปเนี่ยไอ้พวก 5.4 อะไรเงี้ยมันคือแนวต้านสั้นๆด้วยซ้ำนะครับคือนี่ผมมองไปแถวประมาณ 5.8 ถึง 6 บาทนะครับหรือว่าถ้าเกิดแบบโชคดีหน่อยจะไปแถวเส้น 200 เลยก็ได้สำหรับตัวของบ้านปูนะครับ ส่วน KKP นะ KKP ฟื้นตัวนะครับแต่ตัวนี้มันไม่มีจังหวะให้เล่นเพราะว่าอย่าลืมว่ามันไม่มี divergence นะครับเราเข้าใกล้เส้น 20 วันแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเล่นไม่ได้นะครับส่วน GULF นะครับ GULF เล่นได้นะครับเพราะว่า GULF เนี่ย จุดล่าสุดที่เราแนะนำซื้อก็คือตรงที่มันถอยมาที่ gap มาที่เส้น 20 ดังนั้นประมาณใกล้ๆตรง 40 เนี่ยเล่นได้นะครับแนวต้านก็ 42 43.5 สำหรับตัวของ GULF นะครับส่วนกันกุลล่ะนะครับกันกุลเล่นได้ไหมนะครับกันกุลก็เล่นได้แหละนะครับคือโดยรวมตอนนี้กลุ่มพวกโรงไฟฟ้าเนี่ยเลยตัวก็เล่นได้นะครับเพราะว่ามันก็พยายามจะฟื้นตัวอยู่กันกุลเนี่ย pattern ล่าสุดมันคือ descending นะครับ break โอเคอาจจะถอยลงมาลึกหน่อยแต่ว่าตอนนี้ก็กลับมายืนได้ก็ยังให้น้ำหนักกับ pattern ตรงนี้อยู่นะครับถ้าซื้อเนี่ยผมว่ารับแถวประมาณ 2.52 ได้เลยนะครับถ้าผิดทางก็ 2.44 stop ไปแต่ถ้าเกิดมันถูกเนี่ยผมว่ามีโอกาสจะลุ้นไป แถวเส้น 20 วันได้สำหรับตัวของกันกุลนะครับเดี๋ยวขอ 2 ตัวสุดท้ายนะครับเป็นตัวของ BAF นะครับสำหรับ BAF เนี่ยก็ต้อง stop loss ไปก่อนนะครับก็ BAF เราแนะนำตรงนี้นะครับเวลาเล่น divergence เนี่ยนะครับถึงแม้ success rate มันจะสูงนะครับแต่มันก็มีโอกาสจะผิดเหมือนกันเวลามันผิดเนี่ยอย่างตัวของ BAF เนี่ย stop loss แถว low เดิมนะมันหลุดไปแล้วนะครับแล้วตรงเนี้ยการว่าตัวของ divergence เนี่ยถูกทำลายลงไปดังนั้นตัว BAF เนี่ยแนวโน้มถือว่าเป็น sideway down อยู่ถ้าเกิดเราเห็นว่าหุ้นที่แบบเกิด divergence แล้วเนี่ยคนอื่นเขาเกิด divergence แล้วเขา rebound กันเนี่ยถ้าตัวไหนเกิด divergence แล้วไม่ rebound เนี่ยแปลว่ามันอ่อนกว่าตลาดเยอะนะครับถ้ามันอ่อนเยอะขนาดนี้เนี่ยเราก็ต้องแบบพยายามแบบ mark รอนิดนึงว่าโอเคยังไม่ต้องรีบเล่นตัวนี้ไปเล่นตัวที่แบบแข็งแข็งก่อนมากกว่านะครับ ส่วนตัวของ M นะครับสำหรับ M เนี่ยก็ จ่อแถว low เดิมอยู่นะครับแต่ตัวนี้โอเคยังมอง divergence ได้อยู่สำหรับตัวของ M นะเพราะว่า RSI ไม่ได้ลงมาเยอะนะครับดังนั้นถ้ามีอยู่ก็ยังพอถือต่อได้สำหรับ M นะครับสำหรับมุมมองเทคนิคนะวันนี้ก็จบประมาณนี้นะครับก็วิธีเล่นง่ายสุดสำหรับ Set Index ในช่วงนี้คือหาตัวที่เป็น RSI Divergence ที่โซนแนวรับนะครับแต่อย่าลืมว่า Divergence มันก็ไม่ได้ถูกหมดหรอกนะถึงแม้เปอร์เซ็นต์การถูกเนี่ยผมว่าแบบ 60-65% นะแต่อย่าลืมถ้าหลุด low เราก็ต้อง stop loss เหมือนกันสำหรับหุ้นที่เล่นแบบ Divergence นะครับวันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ